ยินดีต้อนรับสู่ช่องลงทุนหุ้นอเมริกากับคิดบวกครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่น่าจะร้อนแรงที่สุดในตลาดตอนนี้เลยนะครับ นั่นก็คือการที่ราคาทองคำเนี่ยอยู่ดีๆ ก็ดิ่งลงมาอย่างหนักเลยในช่วงปลายเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานี่เองครับ บอกเลยว่าทำเอานักลงทุนหลายคนตกใจกันไปเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันครับว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ โห บอกเลยว่าร่วงหนักมากครับ ภายในวันเดียวเนี่ยราคาทองคำหายไปหลายร้อยดอลลาร์ต่อออนซ์เลยนะครับ คือต้องบอกว่าเป็นการปรับฐานที่รุนแรงมากจริง ๆ โดยเฉพาะหลังจากที่ราคาเขาวิ่งขึ้นมา แบบร้อนแรงมาตลอดทั้งปี การที่มันร่วงลงมาขนาดนี้ในวันเดียวเนี่ย ถือว่าไม่ปกติเลยครับ แล้วการร่วงครั้งนี้นะครับ ไม่ใช่แค่การปรับฐานธรรมดาธรรมดานะครับ แต่นี่คือการดิ่งลงที่หนักที่สุดในรอบ สิบสอง ปีเลยทีเดียว ความรุนแรงระดับนี้มันบอกเราว่า แรงขายที่เกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ใช่แรงขายปกติ แต่เป็นเหมือนมีอะไรบางอย่างมาจุดชนวน ให้เกิดแรงเทขายมหาศาลพร้อม ๆ กันในตลาดครับ เอาละครับ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เรามาแกะรอยกันเลยดีกว่าว่า อะไรคือปัจจัยสำคัญที่อยู่เบื้องหลังการเทขายครั้งใหญ่นี้ เราจะมาวิเคราะห์ สี่ สาเหตุหลักๆ ที่ทำให้ราคาทองคำร่วงลงมาขนาดนี้กันครับ ปัจจัยต่างๆ เนี่ยมันเหมือนพายุที่ซัดเข้ามาพร้อมกันเลยครับ เริ่มจากอย่างแรกเลยคือการเทขายทำกำไรหรือ profit taking ก็แน่นอนครับ พอราคาทองคำทำจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์คนที่มีกำไรเยอะๆ ก็ต้องอยากขายเพื่อล็อกกำไรเอาไว้ก่อน สอง. คือความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยมันลดลงชั่วคราว อาจจะมีข่าวดีอะไรบางอย่างเข้ามาทำให้นักลงทุนรู้สึกเสี่ยงน้อยลง ก็เลยขายทองไปเข้าสินทรัพย์อื่นแทน สาม. คือมีเงินทุนไหลออกจากกองทุน ETF ทองคำแบบพรวดพราดเลยครับ ซึ่งพอคนเทขายกองทุน ETF หนักๆ เนี่ย ตัวกองทุนเองก็จำเป็นต้องขายทองคำจริง ๆ ที่ถืออยู่ออกมาด้วย และสุดท้ายครับ ตัวเร่งปฏิกิริยาสำคัญเลย ก็คือปัจจัยทางเทคนิคที่เรียกว่า stop loss cascade ครับ ไอ้คำว่า stop loss cascade เนี่ย ฟังแล้วอาจจะดูยากๆ ใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วมันเหมือนโดมิโนล้มเลยครับ พอนึกภาพออกไหมครับ คือพอราคาหลุดแนวรับสำคัญปุ๊บคำสั่งขายอัตโนมัติหรือ stop loss อันแรกก็จะทำงานทันที ทีนี้พอมันทำงาน มันก็ไปกระตุ้นคำสั่งขายอื่น ๆ ที่ตั้งรอไว้ในระดับราคาใกล้ ๆ กัน ให้ทำงานตามกันไปเป็นทอด ๆ เลยครับ กลายเป็นแรงเทขายมหาศาลในเวลาแป๊บเดียว แล้วก็ฉุดราคาให้ดิ่งลงอย่างรวดเร็วแบบที่เราเห็นนั่นเองค่ะ โอเค เรารู้สาเหตุของการร่วงไปแล้วนะครับ คำถามต่อมาก็คือ แล้วอนาคตล่ะ นักวิเคราะห์เขามีมุมมองต่อทิศทางราคาทองคำกันยังไงบ้าง เรามาดูกันต่อเลยครับ ถ้าดูจากตารางนี้นะครับ จะเห็นภาพชัดเลยว่า มุมมองเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเรามองสั้นหรือมองยาว ในระยะสั้นๆ นักวิเคราะห์จะมองที่แนวรับทางเทคนิคเป็นหลักเลยค่ะ ก็จะอยู่แถวๆ สามพันเจ็ดร้อย ถึง สี่พัน ดอลลาร์ ขยับมาที่ระยะกลาง ปัจจัยสำคัญที่จะเข้ามากำหนดทิศทางก็คือพวกข้อมูลเศรษฐกิจต่างๆ อย่างตัวเลขเงินเฟ้อ แล้วก็นโยบายของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดค่ะ แต่สำหรับระยะยาวแล้วเนี่ย ตัวขับเคลื่อนหลักจริงๆ ก็คือการเข้าซื้อทองคำของธนาคารกลางทั่วโลก ซึ่งยังคงเป็นเทรนด์ที่แข็งแกร่งมากๆ แล้วก็เป็นเหมือนรากฐานสำคัญของราคาทองคำเลยค่ะ แน่นอนครับว่าในตลาดเนี่ยไม่ใช่ทุกคนจะคิดเหมือนกันหมดอยู่แล้วกับเหตุการณ์แบบนี้ เรามาดูกันดีกว่าครับว่านักลงทุนแต่ละกลุ่ม เขามองเรื่องนี้แตกต่างกันไปอย่างไรบ้าง จะเห็นเลยว่า สอง กลุ่มนี้มองคนละมุมกันเลยครับสำหรับฝั่งเทรดเดอร์ระยะสั้นเนี่ย โอ้โห ความผันผวนแบบนี้คือของชอบเลยครับ เป็นโอกาสในการทำกำไร เขาจะเข้าออกเร็ว บริหารความเสี่ยงอย่างเข้มงวด แต่ในขณะที่ฝั่งนักลงทุนสถาบัน เขาจะนิ่งกว่าเยอะค่ะ เขาจะมองภาพที่ใหญ่กว่า แล้วก็มองว่านี่คือการปรับฐานที่ดี เป็นโอกาสให้ได้เข้าไปเก็บของ หรือทยอยสะสม โดยจะอิงจากปัจจัยพื้นฐานในระยะยาวเป็นหลักเลยครับ แล้วนักลงทุนรายย่อยอย่างเราๆล่ะ ก็อย่างที่เห็นในกราฟเลยครับ เสียงแตก มีกลุ่มที่มองว่านี่แหละคือจังหวะดีในการเข้าซื้อ หรือที่เราเรียกกันว่า ซื้อตอนย่อ แต่ก็มีอีกกลุ่มที่ระมัดระวังกว่า ขอรอดูให้ราคามันนิ่งๆ สร้างฐานให้มั่นคงก่อนดีกว่า แล้วก็แน่นอนครับ มีกลุ่มที่ตกใจแล้วก็ขายออกไปเพราะความกังวลด้วยเหมือนกัน เอาละครับ พอเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้วคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วเราควรจะวางกลยุทธ์กันยังไงดี ในส่วนสุดท้ายนี้เราจะมาดู สาม แนวทางหลักๆ ที่นักลงทุนสามารถเอาไปปรับใช้ได้ตามสไตล์และความเสี่ยงที่แต่ละคนรับได้เลยครับ แนวทางแรกเลยนะครับสำหรับสายลงทุนระยะยาว ที่เชื่อในพื้นฐานของทองคำก็คือการทยอยสะสมหรือ ดี ซี เอ ไปเรื่อยๆ เพื่อสร้างสัดส่วนหลักในพอร์ตสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนเป็นเกราะป้องกันความเสี่ยงจากความผันผวนต่างๆ ครับ แนวทางที่ สองสำหรับสาย trading ที่อยากทำกำไรจากความผันผวน ก็คือต้องเล่นด้วยขนาดการลงทุนที่เล็กลงหน่อย มีจุดตัดขาดทุนที่ชัดเจนมากๆ และที่สำคัญคือต้องเลี่ยงการใช้เงินกู้มาลงทุนในระดับสูงๆเลยนะครับ เพราะภาวะตลาดแบบนี้มันคาดเดายากจริง ๆ และแนวทางสุดท้ายครับ คือแบบผสมผสานหรือ Core Satellite ก็คือเรามีทองคำจริง ๆ เป็นแกนหลักของพอร์ต เพื่อความมั่นคงระยะยาว แล้วก็ใช้สินทรัพย์อื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง อย่างเช่น อี ที เอฟ หรือหุ้นเหมืองทองเป็นส่วนเสริม เพื่อหาโอกาสสร้างผลตอบแทนเพิ่มเติมจากความผันผวนของตลาดครับ ดังนั้นถ้าให้สรุปทุกอย่างในประโยคเดียวนะครับ ก็คือการร่วงลงของราคาทองคำในครั้งนี้เนี่ย มันเป็นการปรับฐานทางเทคนิค บวกกับการเทขายทำกำไร หลังจากที่ราคาวิ่งขึ้นมาแรงมากๆ ซึ่งถูกกระตุ้นให้รุนแรงขึ้นด้วยเงินที่ไหลออกจาก อี ที เอฟ และความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยที่ลดลงชั่วคราวนั่นเองครับ และสุดท้ายครับ ผมอยากจะทิ้งคำถามสำคัญนี้ไว้ให้ทุกคนได้กลับไปลองคิดกันต่อนะครับว่า หลังจากการปรับฐานครั้งใหญ่แบบนี้ บทบาทของทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย หรือ Safe Haven ในพอร์ตการลงทุนของเรายังคงเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า แล้วพบกันใหม่ในการวิเคราะห์ครั้งต่อไปนะครับ